หุ้นเด่น ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
ครับ
สวัสดีค่ะ อัปเดตมุมมองช่วงต้นเดือนกรกกรกฎาคมนิดนึงนะคะ วันนี้วันสุดท้ายของเดือนหกแล้วนะคะเริ่มตัวกลยุทธ์นะคะ SET Index หนึ่งพันหกร้อย นะคะ บวกลบตรงนี้ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปยืนข้างบนหรือจะอยู่ข้างล่างต่อดี พี่รองมองยังไงคะ
ครับสำหรับการดีดกลับนะครับในระยะสั้นของตัวเซ็ต Index เนี่ยก็ประเมินว่าน่าจะติดนะครับแนวต้านที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับแต่หากข้ามขึ้นไปได้เนี่ยด่านถัดไปนะครับที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า ก็การจะเป็นจุดที่เรียกว่าตัวของ SET Index เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวนะครับสร้างฐานนะครับเหนือ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับแต่ว่าถ้าให้มองในเรื่องของตัวเทรนด์เนี่ยก็ยังมองความเสี่ยงนะครับสำหรับการปรับตัวลดลงไปทดสอบแนวรับที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ จุดอยู่ครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้นให้น้ำหนักการผ่านค่อนข้างยากอยู่นะคะตอนนี้
ใช่ครับถูกต้องครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้น ทีเฟก ต้องยังไงดีคะ
ครับในฝั่งของการดีดกลับนะครับก็ฝั่ง short นะครับให้ดูแนวต้านที่ เก้าหกห้า นะครับถ้าทะลุผ่านขึ้นไปได้เนี่ยให้ stop loss นะครับการ short แล้วก็เปลี่ยนฝั่ง long ในระยะสั้นครับผม
ค่ะ คือให้น้ำหนักฝั่ง short อยู่ใช่ไหมคะ แต่ตั้ง stop ที่ เก้าหกห้า
ครับถูกต้องครับ
ค่ะ มันมีปัจจัยเสี่ยงอะไรที่กดดันบรรยากาศเซ็ตในรอบสัปดาห์นี้ที่อาจจะทำให้ยังไม่ผ่าน หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็ตัว ทีเฟก ยังคงเน้นฝั่ง short อยู่อะค่ะ
ครับผมคิดว่าเรื่องของตัวการแพร่ระบาดนะครับของโควิดในสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยนะครับถ้าสมมติว่ามันไปแพร่ระบาดทางสหรัฐนะครับแล้วก็มีจำนวนผู้ติดเชื้อเยอะๆมาทาง ยุโรปนะครับแล้วก็เอเชียเนี่ยอาจจะกดดันให้เรื่องของความหวังเกี่ยวกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะลดลงนะครับแล้วก็ภาพของการขายในระยะสั้นน่าจะออกมาค่อนข้างแรงครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณคุณธีรศักดิ์มากๆเลยสำหรับในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณธีรศักดิ์ธนวรากุลนะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส เอ็ม บี นะคะ ยังคงให้น้ำหนักฝั่งของการขึ้นมาของตัว SET Index น่าจะยังไม่ผ่าน หนึ่งพันหกร้อย จุดนะคะ เพราะฉะนั้นฝั่ง short จะยังได้เปรียบสำหรับตัวของ เซ็ต ห้าสิบ นะคะ โดยให้ตั้งจุด stop นะคะ ของขา short ไว้ที่ เก้าหกห้า นะคะ ยังคงมีกลยุทธ์นะคะ เล่น short อยู่นะคะ ก็สำหรับใครที่ short ตัวของ เซ็ต ห้าสิบ ตอนนี้ก็เป็น ซีรีส์ U แล้วนะคะ ส่วนใครที่ต้องการเพิ่มผลตอบแทนนะคะ ให้สูงกว่าการ short นะคะ ในฝั่งของ เซ็ต ห้าสิบ อย่างเดียวจะมีตัว ดี ดับเบิลยู นะคะ ที่สามารถช่วยเพิ่มผลตอบแทนได้ ฝั่ง short จะมีตัว เอส ห้าศูนย์สองแปด พี สอง หนึ่งศูนย์เก้า ซี นะคะของค่าย สองแปด Macquarie ตัวนี้มีค่า Clearing สิบจุดสอง Sensitivity ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะคะ ใครเทรด ดี ดับเบิลยู อยู่แล้ว เลือกหมายเลข สองแปด Macquarie ค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ สามารถที่จะรับบทวิเคราะห์ฟรีจาก Macquarie ได้เพียงแค่ท่านสแกน คิว อาร์ Code มุมจอหรือ Search at Thai ดี ดับเบิลยู นะคะ เป็นเพื่อนกับ Macquarie ดี ดับเบิลยู สองแปด ทางไลน์ได้เลยนะคะ หรือติดตามเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์